The Syndicate put me here to die, but I just keep on disappointing them.
เอ้ยเขา หยิบวัตสันมาว่ะ
This place is something else.
ยอดว่ะ
Let's
เขาจะเล่น defense
This is your champion.
Come on down bring it โอลิมปัสเนี่ยมึงสังเกตไหมเพราะออกเทเนี่ยมันทำให้โอลิมปัสย้ายเมืองเนี่ย
ก็เหรอ
เออไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ได้สังเกตละปกติรอบปกติ ใต้ใต้เมือง
You are just going to stand around?
โอลิมปัสมันจะเป็นมัน จะไม่มีอะไรเลยอะแต่เนี่ยมันมีบ้านเมืองอยู่แล้วอยู่ด้วย
Where's your sense of style?
อ๋อ
Wait, ass. I think we should land here.
Sweet ass
Yeah, mate.
เตรียมตัวพร้อมความดูเดือดนะออมตีหนึ่งเอ้ยไม่ว่ะเขาย้ายแล้วอ่ะ
I'm going over there.
โอ้ Sentinel ถ้า Sentinel กูไม่ใส่ scope กว่าเอ้ยอะไรอ่ะ Peacekeeper เอามาโอ้พ่อมึงตายเถอะ
I bloody want it.
I bloody want it ไอออม
อืมเดี๋ยวค่อยไปเอา
ไม่กูจะกูจะบอกว่าทำไมมึงถึงเงียบวะไอ้เหี้ย
เอา
เออ
กูหาปืนอยู่
That's the goods.
That's a good
เฮ้ยไม่เอาอะไรไอ้เหี้ย
Cheers, beers.
shoes เชี่ยรวยรวยรวย
Armor here.
รวยอ่ะกูชิเก่ง
เออช่วยกันแรงปื้อ
Extended heavy mag here. Level three.
พี่ดิกเหรอพี่ดิกกูพี่ละ
My ultimate's ready to go.
เอาแชมป์กูไปซะ โอ้สโคปทอง ขอบคุณครับ บิ๊กแมง
Wingman here.
ไม่หรอ กูเลย
Tips.
เล่นกับอะไรวะ พียี่สิบเหรอ
อ่า อ่ามอสัมบี
Ring Spa closes in sixty.
โอ้เออ แต่มันก็โกงอยู่อะเนี่ย
Ring was way more fun when I was messing with it.
มีคนรู้แล้วนะบนนั้นอะ
อือฮึ อ่าออมถอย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 เลยเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ไกลแล้วเพื่อนเราอยู่ไกล
โอ้ยเฮีย
Ring's ages away and closing in forty-five.
แล้วถอยเลย ถอยเลย
Cheers, big ears.
เฮ้ยเรารวยกันแล้วนี่หว่า
แน่นอน เรียบร้อยมันเห็นเราแล้ว
โอ้โห แม่มึง
Enemy there. Open wide, here comes the drill.
เพื่อนถือธนูอ่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งได้โทรไลสั้นมาป่ะน่ะ
โบเซฟ หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยลงมาดูละ
When you're ready to fight 'em, go here. We've got violence to do.
กูเริ่มร้อนร้อนเสียงเท้าด้วยนะหนีแล้วโอเค
มีมีคนมีคนลงมา
นี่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 
In human form there.
กูเล่นได้แต่ระยะใกล้นะ
Fire proud wrecking ball.
ก็แตกก็แตก
ดาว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 
กูลงมาแล้วหนึ่ง
Ah, me. Charging my shields, fuzzies.
ซ้ำซ้ำซ้ำได้ไหม
ทำไม่ได้ไปนู่นละ กูหาตัวอยู่
They are
ซ้ำละซ้ำละ
ไปไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนก่อน
เออเออเดิน
โอเคเพื่อนเพื่อนดาวได้แล้ว
สวยสวยสวย เก็บเลย <laughs> ขอโทษนะเพื่อน เคียแม่งคงด่ากูอะหัวโทษลั่น
แล้วแบบวิ่งมาเอาจากศพตัวนี้
เออไม่นะกูวิ่งไปช่วยมันพอดีไง ไฮไลท์อะโมเป็นการไถ่โทษ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี้ไปขโมยกระสุนส้ม
มัน มันอยากได้ไหมเฮีย
Light ammo here.
เอาเพลงไม่หนีไปเลยอะไอ้เฮีย
เอาเพลงหนีไปเลยมันขับรถหนีไปแล้ว
เออ
Oh, you know, I'm all about the
นี่กูลืมกูวิ่งไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยกลายเป็นเต่าแล้ว
Aces, my ultimate's good to go.
เฮียกูไม่มียาใหญ่เลยเนี่ยว่ะ
Yep, nah, healing.
วิ่งติกสปีด
มีเม็ดคิดอยู่อะเอาวะ
เก็บไว้ให้หน่อยได้ไหม
อุ้ยแม่งมาแม่งมาไอ้เหี้ยแม่งกลับมา แม่งกลับมา
Yeah, mate.
จริงเหรอ
เออเนี่ยไอ้เหี้ย
ห้ามปล่อยเลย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  ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เข้าสี่แปด
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โห กลับมาแล้วมันกลับแล้ว ไม่ไอ้เหี้ยแม่งอุตส่าห์ขับรถตามมาไอ้เหี้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยให้มันชุบไปแล้วก็เราก็ค่อยเก็บใหม่
มันชุบเหรอมันไม่ชุบหรอกมันเก็บเพื่อนมันทันหรือเปล่า
ทันอยู่แล้วเออว่ะเวลาแบบนี้ยิ่งไม่น่าทันด้วย
วางใหญ่ๆไม่ดีนะ
โอเค
Hands off. That's Maggie's.
Yes Maggie
Shield guns.
โอ้
Quit pissing around. Move dibs. Stoked.
ต้อง บทพูดโลบ้ากับเรวานานี่ยังอยู่ไหมหรือเอาหรือไม่มีแล้ว
น่าจะเพิ่มมานิดหน่อยอะ
Tag along, eh?
อาจจะเอาอันที่มันแบบว่าด่าๆกันเยอะๆเอาออก
แบบอาจจะแบบจิกตัดกันเฉยๆแต่ไม่ถึงขั้นแบบ
New kill leaders killed their way to the top.
เออ
เฮ้ยไหนๆก็นะก่อนจะจากไปมึงดูโอกับกูหน่อยกูอยากลองดูอะว่าบทพูดมันยังเหมือนเดิมไหม
โอ้โหเหี้ยอีกดาว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็อันนั้นเสร็จปุ๊บก็ตกตายเลย
ไปแล้ว อ่าอ่าอ่าดูแล้ววะ รถพูดเหรอ
เออบทพูดอะแบบปิงปิงปืนหรือกรอบอะไรแบบมันแค่นั้นเฉยๆอะไม่ได้อะไรมาก กอแดงกอแดง ดาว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 
ปั๊มละ ตัวปลอม
Drills hunting for eggs. Charging my shields, cuzzies.
เอาเลยเอาเลยเกาะ เดี๋ยวกูรู้ให้
โอเค
Another squad's attack.
เกาะแตกใกล้ตาย โอ้แม่งเอ้ยระเบิดก็ไม่มีอะไรอ่ะ ระวังข้างนอกก็มี นะ
ดาวตัวดาวตัว
เฮ้ยมันยิงเพื่อนยิงเพื่อน
ก็แตกก็แตก สวย
ตายตายตาย
ตาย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 
สวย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 หมดเลยใช่ปะหมดเลยใช่ไหมน่ะยังไอ้เคียมีหลังเพื่อนอีกมีหลังเพื่อนอีก
หมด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  อีกตี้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 
โอ้เพื่อนวางอะไรของเพื่อนวะ ไม่รู้เลย มิลาดแหละมิลาด มิลาดแต่ตอนแรกเลย วิเคีย ไปละไปละ ตาย
สวย เอาว่า kill leader ถูกฆ่าตาย
เฮ้ยคิวลีเดอร์อะ ไม่ธรรมดาเนี่ยว่ะ
เชี่ยนี่มันเราเข้าร่วมมันหลัดเตยเลยนี่หว่า สวยไอ้เหี้ยตาดิ
เออเราไม่ไม่เติร์ดอะแม่งโฟร์อะไรอะ
โฟยเออโฟยมากกว่า
ไม่โคตรเยอะอะ
เชี่ยกูดีใจกู ไม่แต้มแต้มไม่ได้เหลือสองพันแปดแล้ว
เอาวะ โอเคไปเถอะไปเถอะไป
ไม่ใช่สโคปสาม
โอ้มึงเลยวัสัน
อะไรนะเพื่อนอยากได้เหรอ
ไม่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  กูว่าวัสันก็ดีนะแม่งไออันติไม่มีประโยชน์ของมึงก็มีประโยชน์
อ่าไปไปทางไหนดีไปทางไหนดีอะไปทางนี้แล้วกัน
ไปทางนี้ ไป
มันมันมีตี้สู้กันอยู่ด้านขวา
เออเออ เออใช่ โอ้หกทีมเลยเหรอวะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลย
วงแค่นี้เอง
น่า น่าจะสู้กันเสร็จแล้ว อุ้ย อันนี้เรียกเซิร์ฟส สวีเดนเลยเนี่ย
มีกล่อง
สวีเดนสวีเดนเหรอไม่ใช่ซิดนีย์ไหมวะ ขวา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 
มีคน คอแตก
ดาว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 
สวย
เข้าเข้าเข้าเกาะสองเกาะม่วงสองตัวเกาะม่วงสองตัว
ปาระเบิดไปแล้วเอ้ยไอ้เหี้ย เข้าเลยเข้าเลยไปนู่นละ กูซ้ำก่อน ตายตายตาย
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เกาะม่วงเกาะม่วง
ไปอยู่ไปอยู่ เอามองแตก ตาย
น้องดาวน้องดาวน้องดาวกูขอกูขอไอ้แค่นี้กูขอกูขอกูขอไอ้แค่นี้กูขอไม่
ใครใครมีชุบวะ เอาเลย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 
<laughs> วอใส่
เอา
ใส่
<laughs> เขาไม่ได้ยินมึงไอ้เหี้ย
เออ โอ้สปิดไฟ มีสปิดไฟ
มีแต่คนมีหมวกทองวะมาเอาจากไหนกันวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
คราฟอะไรได้ไหนเหี้ย ไม่คราฟ
ต้องคาบแล้วมั้งไอ้เหี้ย
กระบอกปืนไงปากกระบอกปืนไอ้ชึกฉักอะ
ม่วงทั้งตัวแล้วมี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 คนมีคนมีคน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
วาคิลี่วาคิลี่ก่อก่อม่วง
โอเคโอเค
หนีแล้วหนีแล้ว
ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่
เกาะเกาะม่วงแล้วเปิด
โอ้เดี๋ยวข้างหลังมึงมีข้างหลังมึงมีนะระวังคริปโตเกาะฟ้า กำลังจะตาย
สวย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 
ตายตายหมด แววเพื่อนอยู่ ปล่อยเลยไปเลยไปเลย
เออกูไม่เดี๋ยวกูจัดการเองไม่ต้องละ
โอเคโอเคโอเค ระวังนะมีคนเจอนะ
มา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  มาอีกทีแน่ เกาะม่วงเกาะม่วงบังเฮาเกาะม่วงบังเฮาเกาะม่วง
วัคลี่
เอ้ยบังเฮาเกาะสองบังเฮาเกาะสองสวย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 
ก็แตกก็แตกตาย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 วัคลี่ตายเหลือตัวเดียวละ
ไปเลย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 
ตัวเดียวไม่ต้องกลัว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
บังเฮาเกาะกระแตกบังเฮาเกาะกระแตก
กีบาท่าเกาะข้างหน้าแตก เกาะม่วงข้อห้าสี่
วิจี้โลวิจี้โล
ตายหนึ่ง
โอเค
สวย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 เหลือทีมเดียวทีมเดียวทีมเดียว
สวยสวยสวย สวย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 
บวกสองร้อยแปดไอ้เหี้ย
เฮียบอกร้อยเก้าสิบหกเนี่ย ค่าไปแปลกดิไอ้เฮีย
เฮ้ยกูมีเกาะทองแล้วเอ้ยกูมีกูมีชุบทองแล้ว
เกิน ชุบทองกูก็มีกูก็มีกูก็กูก็มีกูก็มี
เหี้ยกระเป๋าอะ โอ้ทุกคนมีกระเป๋าทองด้วยไอ้เหี้ยกูเล่นรับไรอะนะ
เชี่ย
มึงได้ไอ้เหี้ย กูถืออะไรนะละไอ้เหี้ย โอเคไปไปไป
กูอยากได้กระสุนชาร์จไกลอ่ะไม่มีใครเรียกชาร์จไกลเลยหาย
เออกูว่าเล่นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ากูไม่ได้ใช้เลยไง
ข้างขอขอขอสักนิดหน่อย
มึงเอาแบบ ไปอะไรอะ เอาไปดิบซีอะ
โอเค ขอบคุณครับ
เก็บระเบิดกัน
เออมึงเก็บมึงเก็บระเบิดไว้เลยก็ได้
มีระเบิดอันเดียว
เออ
เหลือเป็นกระสุนหมด
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
อุ้ย
อยู่โดเลยอยู่โดเลยอยู่โดเลย
อะไรอะ
อยู่โดเลยอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไกลเลยอ่ะอยู่โดเลยอ่ะ
ถือกระเป๋าสองอันได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะถ้าเราเราไปไปไปกับเพื่อนไปเพราะมันอยู่ไกลอ่ะ
อืม โหวงบีบมันด้วยไอ้เหี้ยโชคดียังวะ เติมเยอะไอ้เหี้ยกูละไม่มี heirloom ชัวร์อุ้ยโห Kraber
นั่นไงนั่นไง นั่นไง ใจเย็นใจเย็นโอเค
โอ้ Kraber อยู่ข้างล่าง Kraber อยู่ข้างล่าง Kraber ไม่อยู่ข้างบนเพื่อนตายเพื่อนตาย
ออมชุบเลยออมชุบเลย
ชุบละชุบละชุบละ โหไม่เอาไม่ยัด ulti ไม่ยัดทุกอย่างเลยอะ
หนีแล้วหนีแล้ว
เคเคเคกูโดนระเบิด ระวังระวังระวัง
ก็แดงก็แดง
ทำไมเป็น skin นี้วะเนี่ยอ๋อ
มันอยู่ไฮกราวด้วยเราต้องไปใต้มันเราต้องไปใต้มันว่ะ
เออไปใต้มันมีมีตัวหนึ่งอะ
ถ้างั้นก็เอาตัวตัวใต้ก่อนเลย
นี่เลยเออเดี๋ยวกูเข้าเลย
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
ปืนระยะใกล้สุด เข้านี่กูเข้านี่ อยู่ข้างบนหัวกู ไปดูละ
อ๋อระวังระวัง ก็แตกก็แตก
โอ้ไม่หมีเก่งที่ไหน
Charging my shields, cuzzies. Gonna drill some sense into you.
เพื่อนเข้าเพื่อนเข้า เดี๋ยวกูไปดูฝั่งนี้
ระวังบนหัวระวังบนหัวนะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ กูว่ามันบินขึ้นมาแล้วล่ะ
Marvelous news. We're in the next ring. Ultimate's good to go.
กูก็มี ultimate แต่ว่า
ใช้ไม่ได้
ไร้ค่าชิบหาย
อยากขึ้นข้างบนก่อนแต่แม่งถ้าขึ้นเราจะ ขอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เอ้า
เอา
เพื่อนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห เอา
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่กูกูถ้าถ้าถ้าได้อะนะหวังว่าจะได้หวังว่าจะได้หวังว่าจะได้ ขอเธอไอ้เหี้ยมึง
เพื่อเหี้ยอะไรน่ะ
ได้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 อยู่เอาแล้วเพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
เฮ้ยมัน
เพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
อ๋อมันหลุดไปเลย ขึ้นไปละขึ้นไปละมันขึ้นไปละ
วงวงได้เราวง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 ได้เราวงได้เรา
เออเอออุ้ยมันเอามืออะ
เกาะม่วง
วิ่งมาละมีตัวหนึ่งมา กูอยู่แป๊บนึง
จะเข้าไหม
เข้าเลยเหรอ มึงว่าได้ปะล่ะ มาทางนี้ละ มันอยู่ตรงประมาณตรงไหนวะอยู่ประมาณตรง ใช่อะตรง โหตรงเลยตรงกลางไปนี่หว่า
ได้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 
ก็แตก โอ้โหเกือบตายเฮ้ยสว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 ย ซ้ำซ้ำไปที่นี่ก่อนซ้ำที่นี่ก่อน มาเพื่อนมา ตัวนี้มีเคเบิลนะระวัง
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยเชี่ย อุ้ยโหดสัตว์
บอกแล้วอย่ามาดูถูกโปรสับบีกแฮมเมอร์พอยต์ไอ้ควาย โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนหน่วยนี่คือแบบหัวใจกูวายมาก
เชี่ย นี่แม่ง เอออยู่ดีก็หลุดเหี้ยอะไรวะหลุดจังหวะเหี้ยอะไรนะ
เออ
ถ้าเกมไม่หลุดไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่โอ้ไม่เป็นไร เชี่ย สิบเก้าคิวเย้เคกูได้ขวาอีกแล้ว
เชี่ยไม่กำหมัดอะ
กูได้ขวานเบกกี้แล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย กูว่าไม่โคตรกำหมัดแต่ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นอะเหี้ยเคเบิลก็มีเพื่อนก็ครบไอ้เหี้ย
เออ
โหแม่งแม่งควักเคเบิลมายิงแล้วแกแต่ยิงพื้นไหนอะ
ยิงปืน เออ ปุ๊บสองร้อยยี่สิบหกแต้ม
อ่าเดี๋ยวกูเล่นเลยวันนั้น
โอเค อ่า เออฟรีไอ้เหี้ยเวลอัพ เอ้ยนะกูขอจัดการแบ็คเจ็คของป้าเมื่อกี้ก่อน อ่า อ่าอันนี้กูเป็นเอ้ยเมื่อกี้ก็เป็นคิวดีอ๋อกูคิวลีเดอร์นี่หว่าถูกต้องแล้ว เชี่ยค่าหนึ่งสควอต